สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังแล้วครับ ตอนนี้ก็ออกมาขุดมันสำปะหลังครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ สำหรับวิธีการขุดมันสำปะหลังก็ง่ายๆ ครับ ใช้รถไถขุดเอาเลยครับนี่ ไถไปตามร่องที่ยกไว้นี่แหละครับ ไถมาสุดแล้วครับ กลับรถครับบัดนี้ ในระหว่างทางที่ไถก็มีต้นไม้พร้อมเลยครับ มีต้นไม้ขวางทางก็หลบเอาครับ มาแบบเบียดๆ เลยครับ โอ้ย เบียดต้นไม้เลย ถอยครับ ถอย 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 ตั้งหลักใหม่ครับ อยากห่างโพด หลบต้นไม้ได้แล้วก็เริ่มไถต่อเลยครับ ไปครับ ยาวไปครับ นี่ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ คนละฟากกัน โอ้ ไถตรงมาใส่ต้นไม้เลยครับ เอาเบรกครับ เบรก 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 อุ้ย เฉียดฉิวครับ ถอยหลบต้นไม้จักหน้อยครับ จอดเฮ็ดหยังน้อบาดนี่ โอ้ จอดมาเก็บหัวมันออกก่อนครับ หลบทางรถ เดี๋ยวรถจะเหยียบ หลบทางครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์ทางเคลียร์พื้นที่แล้วก็ลุยต่อครับบัดนี้ ฮะ ถอยไปเริ่มต้นใหม่ครับ พู้นละครับ ถอยไปใกล้ๆ ต้นไม้พู้นละครับ เริ่มจากใกล้ต้นไม้มาเลยครับ หลังจากที่ไถแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เก็บหัวมันสำปะหลังเลยครับบัดนี้ เก็บกองไว้ครับ สำหรับหัวมันสำปะหลังปีนี้ครับ หัวบ่ใหญ่ครับ มีแต่หัวน้อยๆ ยาวๆ นี่ครับ บ่ใหญ่ครับ ก็เบิ่งหม่องใดก็ซ้ำๆ กันครับ นี่ครับ แต่ละต้น โอ้ บ่อยากงามครับ แต่ก็จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะครับ มันเป็นอาชีพเนาะครับ ก็เริ่มทยอยเก็บเป็นกองเป็นกองไว้แล้วเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ครับ เป็นหัวน้อยๆ ยาวๆ ครับ บ่ค่อยแฮปปี้ปานใดครับ แต่ก็ต้องเฮ็ดต้องเก็บแหละครับ โอ้ กำลังใจยังดีอยู่ครับ
ยังดีอยู่
กำลังใจยังดีครับ
แม่น
โอ้ย
ใจยังดีคน
มันเป็นหยังวะครับ มันตาย
มันตายแล้วมาซ่อม
มา
มาซ่อมเอาหั่นน่ะ
เขาก็เลยซ่อมเอาครับ
มาซ่อม
เอามาเสริมใหม่ ปลูก
มาเสริมใหม่
ปลูกแซมใส่ใหม่
ปลูกแซมก็หัวบ่ใหญ่ปาน
หัวก็เลยบ่อยากใหญ่ครับ
โอ้ย ดีอยู่นี่
แต่เจ้าของเพิ่นก็สุดยอดเลยครับ
เจ้าของก็กู้อยู่ กำลังกู้
ครับ
มันเสียดายแต่ราคาเดี๋ยวละ 2 บาท 30 โอ้ 2 บาท 20
โอ้ย ครับ
เสียดายแต่ 2 บาท 20 ได้ละ
ครับ เก็บผู้เดียวครับ เก็บมันเก่งขนาดเลยครับ บ่มีลูกน้องเลย
บ่มีลูกน้อง วัย 35 ปี
ครับ โอ้ย แข็งแรงครับ
35 ปี
แจ๋วเลยครับ
หนุ่ม 35 ปีได้เนี่ยสองเที่ย
ครับ โอ้ สุดยอดเลย
35 ปีสองเที่ย
ครับ
หนุ่ม 35 ปีวัยสองเที่ยสองรอบ
ครับ นี่ครับ เบิ่งมันครับโอ้ย
เบิ่งมัน
เก็บไปเรื่อยๆ ครับ กะว่าสิได้ขายอยู่บ่ครับมื้อนี้
ขายอยู่มื้อนี้
โอ้ ขายมื้อนี้แหละครับ
ขายมื้อนี้ตอนบ่าย
ครับ
ขึ้นรถเลย
อ๋อ
ตอนบ่ายนี่ก็ถอยรถมาซับเลยเนี่ย
ครับ
เอาไปขายได้อยู่ 2 ตันตอนบ่าย แต่นี่ไปหาค่ำนี่
ครับ
จะได้อยู่ 2 ตัน
ครับ
สองผัวเมีย
ครับ ซอยกันเฮ็ด
2 ตัน
ครับ
ซอยกันเฮ็ด
ครับ โอ้
จะได้อยู่ 2 ตัน
แจ๋วๆ ครับ
เก็บไปนี่แล้วก็เก็บของนี่ เก็บของหั้นแล้วก็ได้
เบิดแล้วเนาะครับเนาะ
2 ตัน
ครับ โอ้ แจ๋วๆ ครับ
ได้อยู่ 4,000 บาท 5,000 บาทมื้อนี้
ครับ
ได้อยู่ประมาณ 4,000 5,000
ครับ
นี่ล่ะ นี่จักซี่ละนี่ก็
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
5,000 บาท